หนูว่าหนูพูดทั้งหมดไปในรายการที่ค่อนข้างยาวมากๆก็ได้คุยกับน้องในสิ่งที่น้องพูดทั้งหมดซึ่งน้องก็ได้แสดงเจตนารมณ์ทั้งหมดในรายการ สำหรับส่วนถ้าความรู้สึกส่วนตัวก็มันก็เป็นบทเรียน ครั้งใหญ่ในชีวิตตัวเองนะคะแล้วก็ หนูว่าหนูพูดทั้งหมดไปในรายการหนูไม่รู้จะพูดอะไรอีกดีเลยอะ
คือมันอันมันเก็บมานานด้วยหรือยังไงพี่เมย์มาถึงมันระเบิดวันนี้เลยทีเดียว
ก็อย่างที่บอกว่าฟางเส้นสุดท้ายมันคือ เหมือนเราให้คนยืมด้วยเจตนาด้วยมิตรภาพด้วยความสัมพันธ์ที่ความรู้สึกที่ความเป็นเพื่อนเนาะเพื่อนเป็นน้องอะไรเงี้ยแต่เราได้รับกลับมาด้วยความ โกหกหรือสะท้อนให้รู้สึกว่าเราเสียศักดิ์ศรีอ่ะอันนี้คือฟางเส้นสุดท้ายที่รู้สึกว่า ต้องออกมาปกป้องตัวเองแล้วก็ต้องออกมาแก้ไขสิหนูโดน discredit มาขนาดนี้เลยเหรออาจจะด้วยเจตนาก็ดีหรือไม่ได้เจตนาหรือใดๆก็ตามแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแล้วเมย์ทำธุรกิจเนาะ ธุรกิจของเราอะ trustworthy ความน่าเชื่อถือมันเป็นสิ่งสำคัญมากเมย์ซีเรียสเรื่องการให้ คำพูดคำมั่นสัญญาต่อ ลูกน้องต่อทุกๆคนเสมออยู่แล้วดังนั้น สิ่งเนี้ยมันคือเครดิตทางธุรกิจที่รู้สึกว่าต้องออกมา หนูไม่เคยคิดว่าชีวิตต้องมานั่งอยู่รายการโหนกระแสไม่เคยอยากจะออกมาที่1 เดือนที่ผ่านมาไม่เคยโพสต์ไม่เคยพูดอะไรเลยเพราะว่า ไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องแค่อยากได้ของคืนแค่นั้นเองแค่อยากได้ของเราคืนของเราเราก็รักของเราเนาะเราก็จะด้วยอะไรจะด้วยความ ไม่อยากจะพูดว่าโง่เขลาแต่มันก็อะไรก็ตามแต่ค่ะมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ สิ่งหนึ่งก็ต้องโทษตัวเอง จะโทษใครได้ก็คือโทษตัวเองก็ ให้เขาไปเองจริงๆเขาไม่ได้ไปใส่เขาไม่ได้อะไรจริงๆช่วยน้องจริงๆแล้วก็เชื่อน้องมาตลอด 6-7 เดือนที่ผ่านมาหนูเชื่อเขามาตลอดพี่มดดำพยายามบอกหนูหนูก็ ไม่นะหนูเชื่อเขา แค่พอเราเห็นอะเราก็แค่รับไม่ได้
ครับ
กับ ค่ะ
หลังจากนี้หลังจากที่ได้คุยกันในรายการโหนกระแสครับคุณเมย์ว่าแนวทางหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อครับ choice ต่างๆที่เขาเสนอมา
เมย์ขอใช้ solution เมย์แค่อย่างเดียวเลยค่ะได้ของคืนเมย์ไม่ดำเนินคดีก็ได้
ครับ
ไม่โกรธไม่อาฆาตไม่เลยเลยค่ะขอแค่ได้ของคืนไม่ดำเนินคดีก็ได้ก็คุยกันแล้วแต่ว่าถ้าไม่ได้และถ้าจะต้องสู้ใดก็ตามก็สู้ก็สู้ให้ถึงที่สุด ก็สู้ก็สู้ก็คือ เป้าหมายคือต้องการของคืนเท่านั้น
เพราะที่การที่คุยกับน้องเมื่อกี้มันค่อนข้างที่จะไปในแบบทิศทางว่ามันจะมีทางออกไหมครับพี่เมย์หรือว่ามันยังดูแบบ
ใช่ ทางออกที่ดีมากคือดิวก็ให้ทางออกที่ดีมากแล้วก็เห็นใจน้องจริงๆหนูก็เห็นใจเขาทุกๆครั้งที่หนูไม่ ออกมาพูดอะไรเมย์ไม่พูดอะไรเลยเนี่ยเพราะหนูฟังเรื่องเนี้ย มาตลอด และเมย์ก็เห็นใจเขามาตลอด
แล้ววันนี้พี่เมย์พึงพอใจกับคำตอบไหมครับกับที่เขาพูดผ่านรายการ
ไม่ได้บอกว่าพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจถ้าเราได้ของคืน แล้วไม่ต้องมานั่งจ่ายตังค์อ่ะ อันนี้เราโอเคแต่ถ้า solution อื่นไม่ได้โอเค
พี่เมย์ทราบไหมครับว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรตั้งเยอะแยะตั้งจำนวนเป็น10
จะ
ล้าน
น้องให้สัมภาษณ์ในรายการไปแล้ว ค่ะเขาก็พูดค่อนข้างยาว
มันมีช่วงหนึ่งที่คุณเมย์ร้องไห้อะครับพอหลังจากได้ฟังที่เขาพูดทำไมเขาเป็นคนที่เอาของคุณเมย์ไปทำไมคุณเมย์ต้องร้องไห้ด้วย
คือแบบว่า คือเพื่อนนะพี่ คือเมย์อ่ะเป็นคนที่เติบโตเขาเรียกว่าทำงานแล้วสู้ชีวิตมาด้วยกัลยาณมิตรเพื่อนมาตั้งแต่แรก
อืม
หนูให้ค่าแล้วให้หัวใจความตีราคาของความเป็นเพื่อนหนูสูงมากเพราะ พ่อแม่หรือต้นทุนของเรามันน้อยเราเดินมาได้ขนาดเนี้ยเราเกิดระหว่างทางในชีวิตเราเกิดจากกัลยาณมิตรและมิตรภาพที่เขาไม่ใช่ญาติพี่น้องเลย แล้วการที่เราให้ค่ากับสิ่งนี้ แล้วเรากลับถูก หนูไม่รู้จะใช้ข้อหักหลังหรืออะไรก็ตามแต่มันอีกเรื่องนึงมันหนังคนละม้วนตั้งแต่วันแรกอะ ถ้าพูดจริงๆคือเมย์รับไม่ได้
อืม
เมย์รู้สึกว่าเอ้ยทำธุรกิจมาก็ได้สนามรบทางธุรกิจเมย์วาสนาเธอไม่เคยแพ้เลยนะเธอทำได้ทุกอย่างเลยเธอเป็นคนทุ่มเททำงานทุกอย่างมาตลอดแต่ทำไมสนามเนี้ยเธอถึงแพ้ราบคาบเธอถึงยอมให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็จมอยู่กับมันว่าแบบ โง่จัง ทำไมโง่ขนาด
คอลเลกชันบางอย่างมันเป็น rare item ด้วยครับ
มัน discon แล้วพี่ สร้อยโลตัสคือ only one in the world เขาเรียกว่าชิ้นเดียวของโลก นาฬิการิชาร์ดมี discon แล้วของบางอย่างมูลค่าที่แจ้งไปมันไม่ใช่มูลค่าปกติแล้วมันเพิ่มมูลค่าไปแล้วดังนั้นมันก็เลยมันเป็นมูลค่าทางจิตใจคือเมย์เป็นคนเต็มที่แล้วก็สุดในทุกๆเรื่องเพราะนั้นเวลาเก็บของ เรามองว่าบางคนอาจจะชอบรถบางคนอาจจะบอกเฮ้ยเป็นเอารวยจากไหน ไม่ได้รวยมาจากไหนแค่มีความชื่นชอบในสิ่งเหล่านี้พี่อาจจะชอบรถพี่ก็ซื้อรถพี่อาจจะซื้อชอบบ้านพี่จะซื้อบ้านเมย์ชอบของเหล่านี้เมย์ก็เก็บสะสมคิดว่าวันหนึ่งมันมีมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้น เราก็เลยเก็บมันไว้แบบนี้มันมีคุณมูลค่าทางจิตใจ
ครับ
ที่อยากได้คืนมากๆขายก็แบบไม่ได้อยากขายแต่อยากได้ของ
อย่างนี้เราจะ
พอมันเป็นของที่รักมากๆแล้วแบบยอมให้กับคนที่แบบว่า
คือที่รี story ไปแค่ ช็อก ว่าของไปถูกเร่ ตั้งแต่แรกก็แค่รู้สึกของบางอย่างเก็บในห้องแอร์พี่แล้วมัน ไม่เคยใช้เลยแต่ถูกไปเร่ในตลาด มันก็เลยช็อก
สาเหตุที่เราต้องให้ใบ cer อะไรเข้าไปด้วยเนี่ยเพราะอะไรอะ
มันแค่บางรายการที่มี certificate ค่ะ
อืม
มันไม่ได้ทั้งหมดบางรายการก็ไม่ได้มี มันมีแค่รายการเดียวที่มีใบ cer
ในแง่ของความสัมพันธ์พี่เมย์ตอนนี้กับน้องดิวนี่คือมันจะสามารถไปกันต่อฐานะพี่น้องได้ไหมคะหรือว่าจบเรื่องนี้แล้วพอแล้ว
ไม่โกรธแค้นไม่เคือง แต่ก็กลัวแล้วค่ะเข็ดแล้ว
อืม
หลังจากนี้เราจะต้องติดต่อกับรัฐมนตรีที่มีการอ้างว่าของ
ให้เป็นเรื่องของกฎหมายนะ
มันอยู่ในระหว่างการดำเนินคดี
มีหลังไมค์มาหรือยังครับว่าทั้งหมดร้านต่างๆเนี่ยคือเป็นร้านไหนบ้างบอกมาอย่างนั้น
คิดว่าวันนี้น้องเองก็พูดมากลางรายการและชัดเจนว่าจะให้ข้อมูล นะคะเขาก็พูดมาชัดเจนก็เชื่อว่าเราก็น่าจะได้ข้อมูลนี้ว่าอยู่ที่ไหน
ในแง่ของข้อมูลพี่เมย์เองตอนนี้มันมีรู้ประมาณกี่อย่างแล้วคะที่ทรัพย์สินมันอยู่ตรงไหนบ้าง
รู้มาแค่สองแน่ชัดหนึ่งรายการอีกหนึ่งรายการเป็นไม่แน่ชัดอย่างที่ทนายพูดไปในรายการค่ะ
ของที่อยู่เนี่ยเป็นระดับรัฐมนตรีหรือว่าเป็นแค่นักการเมือง
มันยังการันตีสิ่งนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นคำพูดที่ได้ข้อมูลแหล่งข่าวสารมาซึ่งทนายเป็นคนได้คำพูด
คือได้แหล่งข่าวมานะครับเขาแจ้งมาเฉยๆแต่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นตำแหน่งอะไรสูงขนาดนั้น
คุณเม ย์ ขออนุญาตสอบถามครับว่า
ไม่ใช่ครับ
ครับ
ตอนนี้เรายังติดใจบุคคลที่เขาจะนำไปรับไปจำนำตั้งแต่ด้วยไหมครับเรายังติดใจคุณบิลลี่อยู่ไหม
ยังไม่ยืนยันครับ
ไม่ติดใจใครเลยค่ะแค่อยากได้ของคืน
รวมถึงคุณบอสที่เป็นคนเอาของไป
ใครๆก็ตามแต่เมย์ไม่ติดใจค่ะเมย์ขออย่างเดียวถ้าถามว่าทุกคนที่ดูอยู่หรืออะไรก็ตามพี่หนูแค่ เมย์วาสนานะคะขอแค่ของของเมย์คืนเท่านั้นเลยค่ะไม่ต้องมาให้ดอกเบี้ยไม่ต้องให้อะไรเลยเอาของมาคืนทุกอย่างจบไม่ดำเนินคดีไม่ทำอะไรก็ได้แต่ขอของคืนแต่ถ้าไม่ได้แล้วต้องสู้เมย์ก็จะสู้ให้ถึงที่สุด
มีเส้นตายไหมคะว่าจะได้ของคืนภายในช่วงเวลาไหนยังไง
ก็ทนายน่าจะต้องเป็นก็ต้องเร็วที่สุดอะค่ะ
ยัง ใช่ครับคือยังไงเราก็ต้องการเส้นตายคือของเราเส้นตายคือทุกวันนะครับ
คุณ
ขอเท่านี้เลย
ขอสุดท้ายเลยครับเมื่อสักครู่ที่ได้คุยกับคุณดิวนะครับเราสัมผัสได้ถึงความสงสารอีกไหมเพราะปกติคุณเมย์ว่าคุยทุกครั้งรู้สึกสงสารทุกครั้งสัมผัสได้ถึงความจริงใจอะไรสิ่งต่างๆไหม
โอเค ไม่ฟังเรื่องแบบนี้มา7 เดือนเอานี้ โอเคนะคะขอบคุณนะคะ